สวัสดีค่ะ Year Four สบายดีกันไหมเอ่ยอ่าวันนี้นะคะ ถ้าใครถ้าใครไม่ได้เรียนในซูมกับครูแพรนะ เรียนจากวิดีโอนี้ได้นะคะ เออเราจะเรียนกันเรื่องของอันนี้คำนาม เรารู้จักคำนามไหมลูก คำนามภาษาอังกฤษคือ noun ใช่ไหมคะ เราเรียนเราเรียนในภาษาอังกฤษอยู่แล้ว noun เรารู้จัก noun ใช่ไหมอ่าแต่ภาษาไทยเราเรียกว่าคำนาม คำนามอย่างเช่นอะไรบ้างคะ โต๊ะ เก้าอี้ ดินสอ ยางลบ โรงเรียน วัด คน ผู้หญิง ผู้ชาย เด็ก ใช่ไหม อันนี้คือคำนาม ใช่ไหมคะอ่ะแต่ในภาษาไทยเราแยกเป็นสอง จริงๆคำนามมีสี่ประเภทนะคะ แต่ว่าอาทิตย์เนี้ยวันเนี้ยเราจะเรียนกันแค่สองประเภทคือ อันนี้คำนามสามัญอ่าคำนามสามัญ สามัญแปลว่าทั่วทั่วไปอ่าคำนามสามัญคือคำนามทั่วทั่วไป ใช้เรียกสิ่งของทั่วทั่วไป สัตว์สิ่งของต่างๆ ช้างอ่ะอันนี้คือคำนามสามัญเห็นไหม โรงเรียน เราเรียกสถานที่ใช่ไหม โรงเรียนเป็นคำนามสามัญ เด็ก ใช่ไหมคะ เราเราเรียกใช้แทนคนใช่ไหม คำนามสามัญเหมือนกันคนนะคะ ลิง ใช่ไหม ครู เป็นคำนามสามัญหมดเลย คำนามทั่วๆไป โต๊ะ ยางลบ กรรไกร ดินสอ ปากกา ไม้บรรทัดอะไร พวกนี้คือคำนามหมดเลยใช่ไหม คำนามคือเอ่อขอโทษค่ะ พวกนี้คือคำนามสามัญหมดเลย คำนามสามัญคือคำนามทั่วๆไปที่เราใช้เรียกแทนคนสัตว์สิ่งของสถานที่ใช่ไหมคะ อันนี้คือคำนามสามัญ คำนามสามัญนะ นามคือนามทั่วๆไป กับอีกอย่างหนึ่งไหม คำนามวิสามัญ อ่า มีคำว่าวิเพิ่มขึ้นมาเห็นไหม คำนามวิสามัญ แปลว่าคำนามที่มีชื่อเฉพาะใช่ไหมคะ คำนามที่ชี้เฉพาะเจาะจงลงไปนะคะ คำนามเห็นไหม คำ คำนามคือสิ่งที่ใช้เรียกคนสัตว์สิ่งของสถานที่ คำนามอันแรกคือคำนามสามัญคือคำนามที่ใช้เรียกสิ่งของคนสัตว์สถานที่ทั่วๆไปเลย คำนามทั่วไป แต่ถ้าเป็นคำนามวิสามัญหมายถึงคำนามที่มีชื่อเฉพาะเจาะจง อ่า ส่วนใหญ่คำนามวิสามัญจะตามหลังคำนามสามัญ เช่นอะไร เช่นคำว่าไหวครูแพรหาไม่เจอ อ่ะเช่นคำว่าเห็นไหม ถ้าครูแพรบอกว่าประเทศเห็นไหม ประเทศคือคำนาม สามัญ ประเทศอะไรก็ไม่รู้ในในโลกในโลกนี้มีหลายประเทศใช่ไหม แต่ถ้าครูแพรบอกว่าไทย ประเทศไทยเห็นไหม ประเทศเป็นคำนามสามัญ แต่ไทย ไทยมีกี่ประเทศในโลกนี้ ประเทศเดียว เห็นไหมคำนามที่ชี้เฉพาะเจาะจงลงไป ไทยเป็นคำนามวิสามัญ เห็นไหมคะ ประเทศไทย เห็นไหมคำนามวิสามัญจะตามหลังคำนามสามัญเสมอ หรือ อ่ะ อันต่อมา อันนี้คือสอวนอสวน สวนคือการ์เด้นใช่ไหมคะ สวนอะไรก็ไม่รู้โห มีหลายสวนมาก โรงเรียนเราก็มีสวนเห็นไหม อ่า ที่บ้านบางคนก็มีสวนที่บ้านใช่ไหมคะ แต่ถ้าครูแพรบอกว่า สวน ลุมพินี อ่า สวนลุมพินีอยู่ที่กรุงเทพ เห็นไหม มีชื่อเฉพาะเจาะจงลงไปและเรียกชื่อเฉพาะเจาะจง ฉะนั้นคำว่าสวนคือคำนาม สามัญ ลุมพินี คือคำนาม วิสามัญ สวนลุมพินี ฉะนั้นลุมพินีคือคำนามวิสามัญ เห็นไหม คำนามวิสามัญจะมา ตามหลังคำนามสามัญ มันคือขยายให้มันรู้ชัด รู้เฉพาะเจาะจงลงไปนะคะ อ่า อันนี้เห็นไหมอ่ะ อันนี้เห็นไหมถนน อ่า ถนนมันมีร้อยร้อยสายพันสายหลายสายมาก เรา เราไม่สามารถรู้ได้ว่าจะถนนไหน แต่ถ้าบอกไปว่าถนนราชดำเนิน เห็นไหม ถนนราชดำเนินมีแห่งเดียวเลย คือ ที่ราชดำเนินในกรุงเทพใช่ไหมคะ อ่า ถนนราชดำเนินนะ เห็นไหม ฉะนั้นถนนเป็นคำนาม สามัญ ราชดำเนินเป็นคำนาม วิสามัญ อ่า ไม่ได้นะ รถไฟฟ้าเห็นไหมคะ รถไฟฟ้าคือคำนามสามัญ คำนามทั่วๆไปเลยรถไฟฟ้า ในประเทศไทยมันมีหลายสายมากใช่ไหม แต่ถ้าบอกว่ารถไฟฟ้า บี ที เอส อ่า เฉพาะเจาะจงเลยไปว่ารถไฟฟ้าของ บี ที เอส นะ ฉะนั้น บี ที เอส คือคำนามวิสามัญ รถไฟฟ้าคือคำนาม สามัญ เห็นไหมคะ เข้าใจไหม เข้าใจแล้วเนาะ อ่ะ อันนี้เดี๋ยวเล่นเกม ข้าวหอมพูดไปขอโทษ เขียนได้แต่ข้าวหอมไม่ไม่พอ อ่ะ นะคะ ทีนี้เรามาลองดูก่อน อ่า ถ้าเป็นหมูป่า เรารู้จักหมูป่าไหมคะ อ่า หมูป่า ครูแพรอยากรู้ว่าหมูป่าเป็นคำนามสามัญหรือวิสามัญ คำนามสามัญใช่ไหม หมูป่ามันเป็นชื่อสัตว์ชนิดหนึ่งเหมือนช้าง เหมือนลิง เหมือนฮิปโปใช่ไหมคะ ฉะนั้นอันนี้คือคำนามสามัญหมูป่า รถไฟฟ้า คำนามวิสามัญหรือคำนามสามัญ สามัญเห็นไหมรถไฟฟ้า อ่า ถ้าครูแพรบอกรถไฟฟ้า บี ที เอส สายเขียว เป็นคำนามวิสามัญ ถนนวิทยุ เป็นคำนามสามัญหรือวิสามัญ วิสามัญใช่ไหมคะ เพราะมันบอกเลยว่าชื่อถนนคือถนนวิทยุนะ ให้ไปถนนวิทยุเท่านั้นนะ ไม่ใช่ถนนอื่นนะคะ นางพยาบาล เป็นคำนามสามัญหรือวิสามัญ คำนามสามัญใช่ไหมคะ คำนามสามัญ ถ้าครูแพรบอกว่าโรงเรียนเป็นคำนามสามัญหรือวิสามัญ อ่า สามัญ ฉะนั้นถ้าครูแพรบอกว่าโรงเรียนราชินี เป็นคำนามวิสามัญใช่ไหมคะ ถ้ามีชื่อเฉพาะเจาะจงลงไป เป็นคำนามวิสามัญเสมอนะ ป้าน้อย เป็นคำนามวิสามัญหรือสามัญ อืม วิสามัญ คำนามวิสามัญเห็นไหม ชื่อ ชื่อป้า ป้าอะไรป้าน้อย แมว เป็นคำนามสามัญ ใช่แล้ว แมว นักเรียน เป็นคำนามสามัญหรือวิสามัญ สามัญนะ ใช่แล้ว นักเรียน นักเรียนเป็นคำนามสามัญ ยางลบ สามัญหรือวิสามัญ สามัญ ใช่แล้วค่ะ เก่งมาก ชลบุรี เป็นคำนามสามัญ ใช่แล้ว พอเข้าใจไหมคะ อ่า ไม่ยากเลย คำนามสามัญกับคำนามวิสามัญนะคะ อ่ะทีนี้งานของเรา ที่ครูแพรให้ทำหน้าหนึ่งเห็นไหมหน้าหนึ่งครูแพรจะอธิบายว่าคำนามคืออะไรคำนามคือคำที่ใช้เรียกแทนคนสัตว์เอ่อคนสัตว์สิ่งของสถานที่ใช่ไหมคะฉะนั้นจริงๆคำนามมันมีสี่ประเภทนะแต่ อาทิตย์นี้เราเรียนกันแค่สองประเภทคือคำนามสามัญกับคำนามวิสามัญคำนามสามัญก็คือคำนามทั่วไปที่ใช้เรียกคนสัตว์สิ่งของสถานที่เช่นนกบ้านใช่ไหมคะนกบ้านวัดโรงเรียนตำรวจต่างๆพวกนี้นะคะ กับอีกอันนึงคือคำนามวิสามัญก็คือคำนามที่มีชื่อเฉพาะเจาะจงลงไปอย่างเช่นครูแพรเห็นไหมครูแพร ครูคนไหนครูคนที่ชื่อแพรก็คือคนนี้มีอยู่คนเดียวใช่ไหมคะอ่าฉะนั้นอันนี้ก็คือคำนามวิสามัญคือชื่อเฉพาะของคนนะคะหรือว่าเอ่อ อันนี้ครูแพรยกตัวอย่างนะคะคือทองแดงทองแดงคือเราทราบอยู่แล้วเป็นสุนัขทรงเลี้ยงของรัชกาลที่เก้าใช่ไหมคะก็คือเป็นชื่อเฉพาะของหมานั่นเองนะคะอันนี้คือตัวอย่างที่ครูแพรให้ ให้ไว้ถ้าสมมุติว่าไม่เข้าใจก็ลองอ่านดูนะคะทีนี้ ส่วนใหญ่แล้วคำนามวิสามัญที่ครูแพรบอกคำนามวิสามัญจำนวนมากหลายหลายเอ่อส่วนมากเลยเนี่ยจะตามหลังคำนามสามัญอย่างที่ครูแพรบอกเห็นไหมอย่างเช่นคำว่าประเทศไทยเห็นไหมประเทศคือคำนามสามัญเห็นไหมคะประเทศคือคำนามสามัญไทยคือคำนามวิสามัญฉะนั้นส่วนใหญ่จำนวนมากไม่ใช่เอ่อจำคำคำคำนามวิสามัญจำนวนมากเลยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย จะตามหลังคำนามสามัญเสมอนะคะ อ่ะฉะนั้นงานของเราโอ้ยง่ายมาก เยียสี่เก่งอยู่แล้วอ่ะครูแพรให้ ติ๊กเห็นไหมคะให้ติ๊กถูกหน้า คำที่เป็นคำนามข้อที่เป็นคำนามส่วนข้อไหนที่ไม่ใช่คำนามให้กากบาทเห็นไหม ข้อแรกอย่างเช่นข้อแรกคือดอกส้ม ดอกส้มเราลองคิดซิว่ามันเป็นคำนามไหมถ้ามันเป็นคำนามก็ให้ขีดเครื่องหมายถูกถ้าไม่ใช่ก็ขีดเครื่องหมายผิดใช่ไหมคะคำที่สองวิ่งเต้นวิ่งเต้นใช่คำนามไหมอ่าเราลองคิดดูนะคะถ้าใช่ก็ขีดเครื่องหมายถูกถ้าไม่ใช่ขีดเครื่องหมายผิดอ่าเก่งมาก อันนี้ครูแพรให้คำไว้อ่ามาตอนที่สองใช่ไหมคะครูแพรให้คำไว้เยอะเลยให้คำนามไว้เยอะแล้วครูแพรก็บอกว่าอันนี้คือคำนามที่ใช้ คำนามที่ใช้เรียกชื่อคน อ่าคำนามที่ใช้เรียกชื่อคนคำไหนเอามาใส่คำนามที่ใช้เรียกชื่อสัตว์อันไหนบ้างเอามาใส่คำนามที่ใช้เรียกชื่อสิ่งของคำไหนบ้างเอามาใส่คำนามที่ใช้เรียกสถานที่คำไหนบ้างให้เอามาใส่นะคะ อ่า อันต่อมาอันนี้ เรารู้จักประโยคไหมลูก ประโยคมันจะมีประธานกริยากรรม subject verb object ใช่ไหมคะอ่าอย่างเช่นเอ่อฉันกินข้าวเห็นไหมฉัน ฉันคือประธาน ประธานก็คือ subject ใช่ไหมฉัน กิน กินคือ verb คือ action word ใช่ไหม verb ใช่ไหมคะ ก็คือกริยา ข้าว ข้าวที่เรากินเนี่ยมันเป็นกรรมคือ object ใช่ไหม verb เอ่อ subject verb object ฉะนั้น เอ่อ ตัว ตัวข้าวเนี่ยมันเป็นกรรมใช่ไหมฉะนั้น ถ้าครูแพรถามว่า เอ่อ ครูแพรกิน ถ้าสมมติเป็นครูแพรกินข้าว ฉะนั้นคำนามที่เป็นประธานคือครูแพร คำนามที่เป็นกรรมคือข้าว เห็นไหม ฉันกินข้าวเหมือนกันค่ะ อันนี้ครูแพรให้ประโยคมา อันนี้คือคำนามที่เป็นประธาน คำนามที่เป็นกรรม ฉะนั้นครูแพรให้ประโยคมาอันแรก ป้าน้อยกินส้มตำ ฉะนั้นคำนามที่เป็นประธานคือคำว่า ป้าน้อย เอาป้าน้อยมาใส่ คำนามที่เป็นกรรมคือส้มตำ เอาคำว่าส้มตำมาใส่ เห็นไหม ฉะนั้นก็เติมป้าน้อยกับส้มตำนะคะ แต่ระวังดีๆนะ มีบางข้อที่ครูแพรหลอกไว้นะ บางข้อจะไม่มีคำนามที่เป็นกรรม อ่า ดูดีๆนะคะ เท่านั้นยังไม่พอ ครูแพรคิดถึงมาก มีงานให้ทำหลายอัน ต่อมาอันนี้ อ่า ให้เราคิดเองเลย คำนามต่างๆ ครูแพรให้เราคิดคำนามมาข้อละห้าชื่อ อันแรกเห็นไหมคะ เป็นคำนามสาม คำสาม เอ่อ คำนามสามัญเรียกสถานที่ คำนามสามัญเรียกสถานที่เช่นอะไร วัด โรงเรียน ห้างสรรพสินค้า ใช่ไหม อันนี้คือคำนามสถานที่ ต่อมา คำนามสามัญเรียกสิ่งของ สิ่งของเยอะเลย โต๊ะเก้าอี้ยางลบไม้บรรทัดอะไรต่างๆ อันนั้นนะคะ อันนี้คือตัวอย่าง ลองอ่านดีๆ แล้วลองคิดมายก ยกมาข้อละห้าคำนะคะ อ่ะ แค่นั้นเองนะ มี มีสี่แบบฝึกหัดนะคะ ทำเสร็จแล้ว ใครจะอัปโหลดส่งใน เอ่อ ครูแพรอยากให้อัปโหลดส่งใน Class Dojo แต่ถ้าไม่ได้จริงๆ ส่งทาง Skype เหมือนทุกทีก็ได้นะคะ โอเคค่ะ แล้วใครมีคำถาม ส่งมาถามได้ทาง Skype นะคะ โอเค สวัสดีค่ะ